โอเคครับ สวัสดีครับ ทีมงาน High Tech Microsystem นะครับ วันนี้ผมอยู่ในรถ Lamborghini Urus นะครับ จะเป็นหน้าจอทัชสกรีนจากโรงงาน แล้วก็มี Apple CarPlay จากโรงงานนะครับ วันนี้ผมจะมาใช้ตัวกล่องปลดล็อก Apple CarPlay นะครับ ชื่อกล่องว่า HMS Unlock Ultra นะครับ ตัวนี้เป็นกล่องสีขาว วิธีการใช้งานก็คือแค่เสียบตัวสายนะครับ USB Type C เข้าตัวกล่องปลายสายเสียบที่ตัวรถนะครับ ในเก๊ะแบบนี้ ตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วก็สามารถเล่น Apple CarPlay นะครับ เดี๋ยวดูที่หน้าจอนะครับ กดไปที่ Apple CarPlay หน้าตาของกล่อง HMS ก็จะเป็นประมาณนี้ จะมีพวกแอปพลิเคชันต่างๆ ให้เราเลือกเล่นได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น YouTube นะครับทีวีออนไลน์นะครับ หรือว่า Netflix สามารถเลือกดูได้ แล้วก็เวลาเราใช้งานขับรถจริงเนี่ยภาพก็ไม่ตัดนะครับ สามารถดูได้ยาวๆเลย แล้วก็ตัวกล่องยังรองรับการใส่ซิมได้ด้วยนะครับ หรือว่าจะแชร์ hotspot จากมือถือก็ได้เหมือนกัน อันนี้เดี๋ยวผมลองทดสอบลองเล่นดู เรื่องเสียงเราก็ปรับลดที่รถปกติเลย นี้จะเป็น YouTube ลองกอดู การทำงานการตอบสนองถือว่าลื่นไหลดีเลยนะครับ อันนี้เราอยากจะออกไปเล่นแอปอื่นๆ อย่างเช่นดูทีวีออนไลน์ AIS Play ก็สามารถเลือกดูได้เหมือนกัน เขาลงชื่อเข้าใช้ก่อนนะครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมลองดู ไม่มี ต้องลงชื่อเข้าใช้ถึงจะดูได้ Netflix เหมือนกันนะครับ เลือกดูซีรีส์ดูหนังได้เลย ก็ลงชื่อเข้าใช้เหมือนกันนะครับ หลักๆก็ประมาณนี้ครับ พวก Entertainment ต่างๆ เราสามารถเลือกดูได้ แล้วก็สามารถเข้าไปที่ Play Store Sign in เข้าไปนะครับ โหลดแอปต่างๆได้อีกนะครับ เดี๋ยวจะกลับเข้าหน้าจอหลักของตัวรถ ก็แค่คลิกตัวรูปโฮมของรถนะครับ ก็มาแล้ว ประมาณนี้